กูปฏิเสธอย่างงามงดเลยอย่างเท่เลยนะจนทุกวันนี้กูก็ไม่เอานะ แล้วก็สักจันเนี่ยจะเสนอให้นีน่าตั้ง10,000ถ้าลองเป็นอีเบี้ยวซินะฮะ แหกกล่าวว่าอีอ้อยเขาจะเอาเงินให้มันก็จะเอาก็แน่นอน นี่ไงพูดอยู่
ไอ้เหี้ย ไปนอนอีดอก มาเห่ามาหอนเหี้ยอะไรโอ้ไอสัตว์นี่แม่งอ้าปากก็เห็นลิ้นไก่แล้วเหี้ยอะไรป่ะ ช้างไล่เย็ด ฮะ อีแอ้ครั้งนี้เนี่ยมึงแบบว่าไอ้จิ้งจกเปลี่ยนสีเนี่ยอาการเนี้ยไอ้หน้าหนังหีก็เรียกว่าจิ้งจกเปลี่ยนสีคนอย่างมึงอ่ะไอ้เหี้ย ไม่มีอะไรเปลี่ยนมึงได้หรอกเพราะเงินคราวนี้แอ้ให้เท่าไหร่บอกจะให้เท่าไหร่ล่ะ ปากนี่เหมือนบอกว่าจะเหมือนแบบว่าอุ้ยด่าป้าหนิงอย่างวันนี้ไอ้หน้าหนังหีเตรียมจับจะไปซุกหีเขาอีกแล้วสิ ไอ้เหี้ยพฤติกรรมนี้เนี่ยอีดอกทอง ไอ้ควายเด็กอนุบาลยังรู้เลยอีดอก นอนน้อยปะเนี่ยมึงอ่ะ
อยู่ไงก็เรื่องจริงนะ ตอนที่ยังไม่ลงนรกน่ะเอาหมดค่ะนะคะรับหมดเลย
อย่าไปด่ามันเลยหรือสงสาร ไอ้เหี้ยนี่แหละเขาเรียกอะไรว่าอาการจิ้งจกกำลังเปลี่ยนสี เห็นนะ ตอนนี้แอ้ทาบทามหลังบ้าน มึงอย่าไปด่าป้าหนิงประมาณนี้วะเนี่ยมึงอย่าไปด่าป้าหนิง มึงต้องการเงินเท่าไหร่เดี๋ยวกูให้ นะ อีดอกทองนี่ค่อยๆค่อยๆกลับลำแต่อาการหรือว่าไอ้เหี้ยท่าทางมึงใครๆก็ดูรู้ไอ้เหี้ยเข้าใจป่ะ อีดอกทอง กูถามจริงๆนะเรื่องของเรื่องเลยนะมึงอย่าไปโทษป้าเพนใช่ไหมไอ้เหี้ย มึงเนี่ยเสนอให้ป้าเพนเองไอ้หน้าหีให้แล้วแล้วกันแล้ว คลิปเขาก็มี ไอ้สัตว์จะเอาไปทำอะไรก็ทำฮะไม่เอาคืนให้แล้วแล้วกันจะไปทำอะไรก็ทำพ่อมึงไปไปมามาทวงเงินหาแม่มึงเหรอไอ้อีดอกทอง ฮะเหี้ย เสนอเอง ไอ้สัตว์ตัวคนอย่างนี้หน้าไม่มีแผลไอ้เหี้ยมึงอะไม่เคยผิดเลยอีดอกทองมึงอะถูกทุกข้อกาจอจานไปเลยอีสัตว์ก็เลยว่ากอไก่เป็นตัวเหี้ยขอไข่เป็นตัวอัปปีคอควายเป็นตัวกาลกินีงองูเป็นตัวจันไรนั่นน่ะไอ้หน้าหนังหีมึงกาไปเลยมึงอะถูกหมดไอ้เหี้ยถูกทุกข้อกาจอจานไปเลยอีดอกทองไอ้อีนีน่าอีสัตว์ เหี้ย มึงนี่เหี้ยเล่นยาปะเนี่ยไอ้หน้าหนังหีฮะกลางคืนไม่หลับไม่นอนเนี่ยไอ้สัตว์กูเนี่ยตื่นมาไอ้เหี้ยมาฉี่มาฟังนี่อีดอกทองนี่บ่นคุยอะไรไอ้สัตว์ ฮะ ไอ้เหี้ย ไปไปไอ้หน้าหนังหีเตรียมรับเงินก่อนที่จะเคอร์ฟิว24ป่ะอีดอกฮะ อีช้างไล่เย็ด โอ้ยคนอย่างมึงนี่แม่งโคตรเขาเรียกว่าตอหลบตอแหลเอาความเป็นจริงเนี่ยมาพูดกันใช่ไหม ไอ้เรื่องเงิน 3,000 มึงก็ไม่มีสิทธิ์ไปทวงด้วยไอ้เหี้ย นะเรื่องของเรื่องเลย ป้าเพนก็จะบอกว่าใช้หลังปีใหม่อะไรก็แล้วแต่นะ ความจริงไม่ใช้ก็ได้ ไอ้ควายใช่ไหมเพราะมึงน่ะเสนอหน้าไอ้เหี้ยห้าสอนี่ให้มึงเลยอีดอกทอง ฮะสอดเสือกแสสารแหนเสนอหน้าให้เขาเองไอ้หน้าเหี้ยคลิปเขาก็มีหลักฐานมา ให้ฟังจะไปทำอะไรก็ทำนะจะไปอะไรก็ให้แล้วให้แล้วกันเจ็ดแม่ไปไปมามาทวงเขา 3,000 ทวงหาพ่อมึงเหรอนะอีดอกทอง นะนี่ข้อหาเลยว่าข้อหากูหมั่นไส้ เพราะว่าเรื่องของเรื่องเนี่ยไอ้เหี้ย นะมึงไปเล่นป้าเพนน่ะใช่ไหม ไอ้หน้าหนังหีถ้าป้าเพนผิดเนี่ยกูจะด่าป้าเพนให้แต่จริงๆแล้วเนี่ย เรามาพูดกันจริงๆน่ะ 3,000 เนี่ยอีดอกไปทวงก็หาเหี้ยอะไรนี่คือการที่ว่าข้ออ้างที่จะไปด่าเขาไงอีดอกเพราะมึงกำลังจะกลับลำไงอีสัตว์ ฮะ อีนี่เน่า โถ่ไอ้เหี้ยของคนนี้หน้าไม่มีแผลโถ่ไอ้เย็ดแม่ไอ้เหี้ยตอแหลล้วนๆนะมึงอีดอกทองอีงูพิษอีเหี้ยเข้าใจป่ะอีสัตว์ซิฟิลิสขึ้นหีอีเหี้ย ฮะ ชาวบ้านเขาก็รู้ดีมึงอะตอหลดตอแหลเย็ดแม่อะไรฟังแม่งตอแหลได้อะ
อันนี้เป็นความจริงค่ะกำลังพูดอยู่ จริงนะคะเอาค่ะแต่ก่อนนี้ใครให้เอาแม่งหมดแหละเพราะเงิน อีดอกยังไม่ได้จัดรณรงค์ไงแต่พอรณรงค์แล้วนะกูยอมเสียสละเงินที่คนจะให้กู
<laughs> รณรงค์แล้วนะไอ้หน้าหนังหีอดควรหน้าซีบอกนะ ในคลิปนี้ ID Line นี่เสร็จสับเลยนะนี่หน้ากำลังจะสั่งประกอบคอมอีกเดือนหนึ่งโดยหน้ายี่ <laughs> ขนาดรณรงค์นะอีดอกนะ รณรงค์เหี้ยอะไรอีสัตว์ดูตอแหลชัดๆ
กูตั้งเยอะตั้งแยะนะสักจัน10,000แล้วก็พี่ เชฟชินจังอีกนะ กูยังเลือกที่จะเอางานกูยังเลือกที่จะรณรงค์ ปล่อยมันค่ะมันรับจ้างมานะคะ
โอ้ไอ้หน้าหนังหยีจ้างไอ้เหี้ยอะไรสัตว์ใครมาจ้างกูกูไปทำงานเองแล้วอีควายอะไรวะไอ้หน้าเหี้ย กูถามจริงไหมไอ้สัตว์นะ มึงจ้างกูไหมกูได้ไปด่าป้าเพนให้แต่ราคานี่ไอ้เหี้ยมันต้องแบบว่าเป็นราคาที่กูพอใจนะ ซึ่งใครๆเขาไม่โง่หรอกไอ้หน้าหีเรื่องอะไรจะเสียเงินไอ้สัตว์นะปากกูก็มีกูก็ด่าอยู่แล้วเข้าใจปะไอ้เหี้ยใครมาจ้าง ทำไมไอ้หน้าหีปากโดนได้เจาะเย็บไปอยู่ไงไอสัตว์เขามีปากเขาด่าเองไม่ดีกว่าเหรอไอ้หน้าหนังหีฮะไม่เสียเงินด้วยไอ้ควาย ไอ้วัฒกรรมจ้างเหี้ยอะไรเนี่ยมึงไอ้อีดอกทอง นี่แหละผมอยากให้เห็นว่าอีดอกทองนี่กำลังกลับลำเห็นโดยแอ้เนี่ยเห็นมาก่อนหน้านี้เนี่ยมันไปแอ้เนี่ยอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นคืออีแอ้ไม่เอามันแล้วนะแต่อีเหี้ยนี่แม่งก็ยังหวังในอ่ะไอสัตว์ <laughs> คงจะไม่มีที่ไหนแล้วคงจะพึ่งอีแอ้ คราวนี้ผมเรียงระดับเหตุการณ์แอ้คงจะเสนอมาอีเหี้ยนี่แบบว่าโอ้โห ไอสัตว์เอ้ย ก็เหมือนแบบหมีอ่ะเข้าใจป่ะเวลาจะหน้าหนาวแม่งต้องกัดตุนไขมันไว้นี่ใกล้จะเคอร์ฟิว24อีดอกทองหน้าหีนี่นะ <laughs> เห็นเงินรีบตะครุบเลยอีสัตว์แล้วแบบว่าอาการมึงอะแม่งน่าเกลียดไอ้เหี้ยแม่งแสดงออกไอ้เหี้ยใครๆเขาก็รู้อีดอกเข้าใจป่ะ อีสัตว์ เด็กๆไอ้หน้าหีฮะไอ้สัตว์
อืมมารับจ้างมาปล่อยมันเถิดค่ะนะคะใครจะจ้างมันด่านี่น่าไม่ฟังมันก็ไม่เป็นประโยชน์ไม่เป็นผลไม่เกิดผลนะคะ
<laughs> ไอ้เหี้ยนี่นะผมพูดเลยนะไอ้สัตว์นี่แม่งคือเอาง่ายๆนะกับเรื่องป้าหนิงนี่ผมไม่เอ่ยอยู่แล้วแต่อีดอกทองนี่นะ คือ เอาโหสิกรรมแล้วโหสิกรรมแต่ผมอยากจะมาให้มองเห็นว่าอีดอกทองนี่เนี่ยกำลังกลับลำเหมือนจะเนียนแต่ไม่เนียนไงเข้าใจป่ะไอสัตว์ไปเรียนมาใหม่อีเหี้ยเข้าใจป่ะ อีสัตว์ ฮะ นั่นแหละอีเหี้ยเนี่ยมันงูพิษนะ ตอนอยู่กับผมเนี่ยไอสัตว์คนอื่นนี่เขาไม่เคยมีเรื่องกับมันเลยนะ อีเหี้ยนี่เขา ไปบอกว่ามีคนหลังบ้านไปหามันนะ ไปช่องป้าหนิง นะ นีน่าดีนะเนี่ยนีน่าแบบว่ารู้ทันเหมือนแบบว่า จะหลอกนีน่าเนี่ยนีน่าเลยกลับมาทันทุยไอ้หน้าหีนะไอเราก็แบบว่า ดุกะเขาเรียกว่าอะไรนะ ดัดนิสัยอ่ะ รอสักพักหนึ่งนะยังไม่ให้มันออกรายการไอ้เหี้ยพามไปอยู่อีกห้องหนึ่งนะไอสัตว์พอผมไลฟ์ เขาเรียกอะไร ออกอากาศอีดอกทองนี่อยู่ห้องนี้นึกว่าออกอากาศห้องนี้นี่ ผมไปออกอีกห้องนึงอีดอกทองไม่พอใจเขาไปเลยเป็นไง อีเหี้ย ส้นตีนหมามึงไงเหี้ยใช่ไหมอีนีน่า แง้นขึ้นไปบนฟ้านึกถึงอีน่าย้อย ไม่รู้ทำเหี้ยอะไรเดี๋ยวนี้หน้ามั่งโคตรย้อยได้ข่าวทำหมอกระเป๋านีน่ากลายเป็นนีเน่าชาวบ้านใครๆก็รู้ว่าอีนี่แม่งดอกทอง <laughs> อีเหี้ย อีสัตว์ นี่แหละ ถ้าใครมองไม่ออกจงมองไว้อีแอ้คงจะแบบว่าหลังบ้านไป นี่อีดอกทองก่อนจะให้เงินอีนีน่านะอีเหี้ยแอ้อีสัตว์มึงไปใช้เงินพี่สาวด้วยเหี้ยใช่ไหม โอ้โห ล่ำซ้ำไอ้เหี้ยโอ้โหเท่าแก่เนี้ยมึงนี่เหี้ยเหี้ยนะเขาไปเปียแชร์ดอกเขาก็เสียแต่อีเหี้ยใช้เขาไปแก้9,000อีเหี้ย นะอีแอ้ ก่อนที่จะหน้าใหญ่ก่อนที่จะไปอุดหนุนจุนเจือเหี้ยกับเหี้ยด้วยกันเนี่ยไอสัตว์ ไปใช้เงินแล้วก่อนอีสัตว์ก็ได้ป่ะ ช้างไรเย็บ นะกะหรี่ทำเล็บในซ่องอีกคนนึงคืออีกะหรี่นภาลัยอีเหี้ย คุย พวกแม่งนี่เหี้ยจริงๆเลยผมตื่นมาเยี่ยวเดี๋ยวประมาณ6 โมงผมจะแต่งตัวออกไปข้างนอกใช่พอฟังอีดอกนี่โอ้โหอีสัตว์นี่ไม่ได้นอนเลยนะอีเหี้ยโอ้โห หน้าหนังหีฟิตมาเลยนะมึงนะไอสัตว์กูถามจริงๆนะ เขามีแต่ว่าชาย หนุ่มชะกัน อาชาเรียกพี่ อีดอกทอง นี่มึงเป็นเมลีอาชาเรียกพี่เลยเหรออีดอกอย่าฮีฮีมากนะอีสัตว์นะ เดี๋ยวเขาจับตรวจเยี่ยวขึ้นมานี่อีดอกทองจะเดือดร้อนนะมึงอ่ะ
อืม
ดูดิ ช้างอะไรเย็ด
เอาไฟจุดแบงค์พันทีละใบหนึ่งใบสองใบ สามใบ ระดับเศรษฐี UAE หีแตกเนี่ยนะเงินแค่3,000เป็นกูนะฟาดอย่างว่องอีสัตว์เอาไปหุบปากอีน้ำ อีนีน่า
ก่อนที่ว่ามึงจะฟาดปากใครแเอาตังมาสิกูจะไปฟาดปากเขามึงต้องฟาดปากคนอื่นด้วยเงินมึงเองอีดอกทองเข้าใจป่ะอีหน้าย้อยอีสัตว์ ควาย อีเหี้ย อีเหี้ยเนี่ยนอนน้อยเข้าใจป่ะประสาทประสงสมองนี่ไปหมดเลยนะอีหน้าหนังหีเข้าใจป่ะไอสัตว์ คุย กูบอกเลยมึงมาพูดถึงป้าเพนเนี่ยกูหมั่นไส้ฮะ ถึงกูกับป้าเพนไม่ได้คุยกันแต่กูนี่ไอ้เหี้ยความเก่ายังมีกูฟังแล้วรู้สึกหมั่นไส้ฮะ ไอ้หน้าหีเรื่องของเรื่องเลยเนี่ยไอสัตว์มึงไปไล่ลำดับเหตุการณ์ดีๆ มึงส่งไปบอกว่าแล้วถ้ามึงส่งไปแล้วบอกป้าเพนเดี๋ยวค่อยผ่อนเป็นงวดเดี๋ยวค่อยใช้นีน่าวันนั้นวันนี้นะไอ้เหี้ยยังพอว่า ไอ้เย็ดแม่ไอ้ เขาเรียกอะไรคลิปก็มีอยู่ทนโทษเอาไปทำอะไรก็ให้แล้วให้เลยไอ้หน้าหนังหีไปไปมามา 3,000มึงนี่ไม่ตบัดสัตว์จริงๆนะอีเหี้ยอีสัตว์กับหมา <laughs> คุย นี่งานแล้วจำไว้นะ 3,000 นี้เนี่ยแหละมันเป็นข้ออ้างที่จะมาด่าป้าเพนเพื่อที่อีดอกทองนี่กลับลำเหมือนจะเข้าไปหาป้าหนิงโดยตรงไม่ได้คือเข้าไปทางอีแอก่อนเพราะว่าอีดอกทองแอนี่ไอ้สัตว์ต้องหนุนนะ หนุนก่อน ใช่ พี่เอ็มนิวบอกมันอีดอกทอง อีเหี้ย นอนซะมั่งอีสัตว์ นี่หน้าหี ต้อง วันวันไม่หลับไม่นอนไอสัตว์มาเห่ามาหอนเหี้ยอะไรตอแหลนะมึงไหนเหี้ยอยู่ที่ไหนไม่ไหนอยู่ที่ไหนก็ไม่ได้เพราะว่านิสัยมึงเป็นอย่างนี้ไงเหี้ยงูพิษ ไอสัตว์แล้วเลิกสักทีนะมึงนี่แม่งหน้าไม่อายนะไอ้เหี้ยหน้ามึงนี่ยิ่งกว่ายิบซ้ำอีกไอสัตว์ตาคนที่ว่าเดินตีนเปล่าตีนหนาๆเหี้ยตาปลาขึ้นมายังแพ้หน้ามึงเลยสัตว์หนาแพ้หน้ามึงเลยอีดอกทองเลยว่า ฮะ <laughs> อีสัตว์ ควาย พูดเหี้ยนี่มึงแม่งเหมือนแบบว่ามึงกำลังพูดให้ใครฟังอยู่นะกูถามจริงนี่ที่มาฟังมึงนี่ไอ้เหี้ยเด็ก 2-3 ขวบไงอีดอกทองฮะ มึงนึกว่าเด็ก 2-3 ขวบมาฟังมึงไงไอ้เหี้ยพูดอะไรก็ได้เดี๋ยวมันก็เชื่อ <laughs> ไอ้สัตว์ พ่อมึงตายอีดอกทองรู้จักคำว่าละอายไปอีเหี้ยนะอีนีน่า ฮะ อีสัตว์ทำหมอกระเป๋าเหี้ย มึงนี่มันกัดง่ามจริงนะอีดอกทองกูนี่เกิดมานี่นะไอ้หน้าหนังหีมึงนี่แม่งเดรัจฉานยิ่งกว่า ยิ่งกว่าสัตว์อีกใช่ไหมอีดอก กูไม่เคยเห็นใครนี่ไอ้เหี้ยหน้ามึนหน้าด้านหน้าไม่มียางอายเหมือนมึงแล้วไอ้เหี้ยเข้าใจไหม ไปอยู่ไหนไอ้สัตว์แม่งก็มีมึงเนี่ยไอ้เหี้ย มึงแม่งดีเลยมึงไปอยู่ไหนไม่ได้ใช่ไหมมึงไปอยู่ที่ไหนเนี่ยไอ้สัตว์ต้องมีเรื่องกับเขาเพราะว่าไอ้พวกที่ไม่มีเรื่องกับมึงกับแม่งเหี้ยทั้งนั้นใช่ไหมแต่มึงนี่ไอ้สัตว์คนดี มักจะอยู่ที่ไหนไม่ได้มึงก็อยู่ช่องมึงเองนะอีดอกทองโดยที่ว่ามีแอ้คอยจะให้เงินมึงเบื้องหลังนะอีสัตว์เนี่ย มึงอยู่ของมึงเหี้ย หน้าหีจุดอ่อนน้ำมึงอยู่ที่ไหนเนี่ยอีสัตว์จันไร
มันถึงเหมาะสมเหรอ
ฟังกัน เดี๋ยวผมจะพูดอีกสัก15 นาทีนะผมจะต้อง เตรียมตัวไปข้างนอก
แล้วกับการที่มีคนจ้างด่านีน่าเนี่ยด่านีน่าเนี่ยนะก็
ไม่ใช่อี กูนี่ไอสัตว์อย่างมึงเนี่ยไม่ต้องมีใครมาจ้างใช่ไหม ไอ้เหี้ยเสียเงินเสียทองมาเปล่า กูนี่ไอสัตว์ หมั่นไส้ไงไอ้ควายวันนี้นี่ฟังเนี่ยไอ้เหี้ยมึงนี่แม่งหาเรื่องป้าเพ็ญชัดๆอีสัตว์อีคางย้อยนะ เหี้ย ก่อนที่มึงจะทำหน้าเป๊ะนะหีมึงยังเฟะอยู่เลยอีหน้าใช่ไหมอีสัตว์ หน้าเป๊ะไว้ก่อนหีเขาไม่รู้ <laughs> อดีตที่ผ่านมาไม่รู้กี่ควยแต่หน้าฉันเป๊ะแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยรับรองหน้าการันตีไปถึงหีแต่ที่ไหนได้อีสัตว์หน้าทำหน้ามึงทำมาไม่ดีเลยไอ้เหี้ย 30,000มึงคิดว่ามึงจะสวยเป็นเหมือนนางฟ้าเหรอไอ้เหี้ยมึงอ่ะเวลาไปทำพวก ซิลิโคนฉีดเหี้ยอะไรมาจากหมอเป๋าอ่ะหน้ามึงเหมือนนางฟ้าแต่นางฟ้าตกสวรรค์ในหน้าหี ตกมาจากฟากฟ้าแล้วเอาหน้ากระแทกกับฟุตบาทอีดอกทองนะอีสัตว์ใช่ปะ อีควายส้นตีนหมา
ไม่สนนะคะไม่ฟัง
<laughs> มึงไม่ต้องฟังเพราะมึงฟังกูแล้วมันบาดใจอีเหี้ยเพราะกูพูดแม่งมีแต่ความจริงเข้าใจป่ะอีสัตว์นะ คุย เวลาจะไปเลียป้าหนิงไงเหี้ย มึงไอสัตว์ไอ้ป้าหนิงนี่ด่าอยู่แล้วโถ่ไอสัตว์เอ้ยคุย มึงแม่งไม่เนียนนะเข้าใจป่ะอีเหี้ย มีหน้ามาตรงนี้นี่โอ้ไอสัตว์คนอื่นผิดมึงอะถูกไอ้เหี้ย มึงถูกทุกข้ออีนีน่ามึงกาไปเลยจอจานกอไก่เป็นตัวเหี้ยตัวจันไรตัวอัปปีนั่นนะไอ้หน้าหนังหีกอถึงงอนะมึงกาจอไปเลยเหี้ยนะตัวมึงอีดอกทอง <laughs> อ่ะ
อืม อืมอันนี้น่าสนใจมากเลยอ่ะ เป็นคำคมมากเลยแหกกล่าวว่าอีนีน่าไม่เหมาะสมที่จะมาร่วมโครงการรณรงค์ต่อต้านโกงกับแหกหรอก
<laughs> มึงไม่ต้องไปรณรงค์ที่ไหนไอ้หน้าหนังหีเข้าใจป่ะก่อนที่มึงจะไปร่วมรณรงค์กับเขาอ่ะมึงไปเช็คสมองสติมึงก่อนอีดอกทองเข้าใจป่ะไอ้สัตว์สติดีหรือเปล่า หืม อีเหี้ย ก่อนที่จะรณรงค์ในหน้าหนังหีไปจ่ายค่าชงค่าแชร์เขาให้เรียบร้อยก่อนอีเหี้ยตัวมึงต้องขาวสะอาดเข้าใจป่ะไอสัตว์ไม่ใช่ว่าทำตัวสับประหลาดไอ้เหี้ยในคราบนักบุญอีดอกทองนะ ไอสัตว์ โน่นไอ้หน้าหนังหีไปรณรงค์โน่นไอ้สัตว์ รณรงค์ เขาเรียกอะไรแถวแถวนภาลัยนู่นไอ้หน้าหนังหีที่มึงเคยยืนให้ต้นไม้เหม็นหีไอ้อีดอก นะไปรณรงค์แถวนั้นอีสัตว์แค่ว่า อีเหี้ย
เพราะอีนีน่าก็ไม่เคลียร์อุ้ยตายตาย ตายตาย แล้วกูย้อนถามแหกหน่อยสิ อีวันเพ็ญน่ะเหมาะสมหรอเหมาะสมที่จะไป ร่วมรณรงค์
<laughs> ดูดิไอ้หน้าอีมึงนี่ไอสัตว์พูดมาแต่ละทีร้องฮีเลยนะไอสัตว์รอเรือนี่เป็นรอเรือนะกระดกรัวหน้าดูอีเหี้ย ไอสัตว์พูดธรรมดาไม่ต้องเน้น accent หรอกไอ้หน้าหนังหีมันไม่ใช่ภาษาอังกฤษไอ้เหี้ยภาษาไทยพูดไงไอสัตว์ฮะ เอาง่ายๆได้ใจความไม่ต้องกระดกไอ้เหี้ยนี่มันบ่งบอกถึงความตอหลดตอแหลของมึงนี่ชัดเจนนะไอ้เหี้ยนี่หน้าไอสัตว์ วาย อ้าวถ้าคนมองเกมออกสวัสดีครับพี่เบนจามินสวัสดีด้วยนะฮะเขาบอกว่าช่วยเล่าให้ฟังด้วยครับผมประวัติ ติดต่อไม่ได้อะไรนะผมประติดประต่อไม่ได้อ๋อกันคุณหลีมีเหตุอะไรถึงทะเลาะกับคุณไอ้ก็อีหน้านี่ พี่เบนจามินมองไม่รู้เหรอ อีเฮียนี่กำลังจะพลิกลำกำลังจะกลับลำไม่เนียนใช่ไหม อีดอกทองนี่โดยที่ว่าก่อนหน้านี้มันไปบ่นถึงแอ้ถึงแอ้เนี่ยตอนนี้แอ้คงจะติดต่อมาแล้วคงจะแบบว่าอย่าไปว่าป้าหนิงนะ คงจะมีการอัดชงอัดขีดอีเหี้ยนี่ก็เหมือนแบบเหมือนจะทำแบบไม่กลับไปไม่ขับไปเลียขาอะไรแต่คำพูดคำจาน่ะดูดีๆอีเหี้ยเนี่ย ไอสัตว์ใช่ป่ะ อีดอกทองนี่โอ้ยมา มาด้วยอุดมการณ์พ่อมึงไงหน้าเหี้ย ไอสัตว์ ไอควาย ปากมึงนี่ไอ้เหี้ยพูดมานี่ไอสัตว์หน้ามือเป็นหลังตีเลยนะไอ้เหี้ยเหมือนหน้ามึงอีดอกทอง ชูตีนขึ้นมาเทียบกับหน้ามึงนี่ไอสัตว์เผลอตีนมึงยังดูดีกว่าหน้ามึงเลยเพราะหน้าตอนนี้มึงนี่ไอ้เหี้ยเหมือนซากปรักหักพังไอ้หน้าหี ปรึกษาหมอไอ้เหี้ยแต่เหมือนปรึกษาหมอผิดที่ไอ้หน้าหีแทนที่ไปปรึกษาหมอที่คลินิกสึกไปปรึกษาหมอเป๋าก็เลยกลายเป็นนีเน่า <laughs> ตอนนี้เขาจะบอกว่าจะไม่ใช้นีน่าเขาจะไปใช้ชื่ออะไรก็ไม่รู้อีดอกทองกูตั้งชื่อให้มึงอีหน้าหนังหีมึงควรจะใช้ชื่อนี้เข้าใจป่ะเย็นจิตใช่ป่ะไอ้หน้าเหี้ย หรือว่าอีชามาเลียงไอสัตว์แนวพม่าไปเลยอีดอกทองเข้าใจป่ะเหมาะกับสโลแกนหนังหน้ามึงด้วยอีเหี้ยเข้าใจป่ะ ไอ้ควาย โอ้ยใช้ชื่อน้องเนยเนยเหี้ยอะไรหน้าตานี่กูเคยเห็นไอสัตว์เกิดมาไอ้เหี้ยนะร่วมจะ40 ปีนี่ไอ้หน้าหนังหีคนชื่อเนยหน้าตาดีทั้งนั้นไม่มีใครน้องเนยหน้าย้อยเหมือนมึงเลยอีดอกทอง ไอสัตว์ ไปอีดอกไปนอนอีสัตว์ คุยหลอนนะมึงไอ้เหี้ย ช่วยไปเล่าปฏิติต่อก็ไอ้เหี้ยนี่เนี่ยมันไปช่องไหนมาไหนก็มีแต่เรื่องใช่ไหมพี่สังเกตดีๆเลย ไม่ใช่ว่ามันเป็นคนดีนะแต่อีดอกทองเนี่ยมันเอาแต่ใจมันเอาแต่ใจตัวมันไอ้เหี้ยเนี่ยใช่ไหม ใครทำอะไรไม่ถูกใจมันก็เที่ยวหาเรื่องด่าเขาแล้วมันก็ ปากก็พูดว่าละมาไอ้เหี้ยพวกนั้นเหี้ยไอ้นู่นเหี้ยแต่นีน่าเนี่ยมาตรงนี้เนี่ยนีน่าเนี่ยไอ้เหี้ยมีมาด้วยอุดมการณ์นีน่าใครมาว่าเพื่อนนีน่าไม่ได้ <laughs> นี่ไงอีสัตว์ เขาบอกเขาไม่เคยมีแผลแต่ความตอแหลล้วนๆที่ฟังอีดอกทองเข้าใจไหมอีสัตว์ไป เหี้ยแล้วเลิก 3,000 อีดอกทองท่านมึงยังมีความหน้าไม่มียางอายนี่อีเหี้ยนะ ควายมึงต้องให้ป้าเพนเนี่ยเอาหลักฐานตรงนั้นเนี่ยไอ้เหี้ยออกมาอีกทีอะฮะเอาไปทำอะไรก็แล้วกัน เร็วพอกันเถอะเร็วพอกันแหละ แล้วแต่ ก่อนจะไปว่าชาวบ้านเคยดูตัวเองเปล่ากูไม่ดูหรอกไอ้หน้าหนังหีเพราะกูเนี่ยไอ้สัตว์กูไม่ใช่ว่ากูดีนะไอ้หน้าหนังหีแต่กูไม่เคยไปละลานชาวบ้านเขาเข้าใจป่ะอีดอกทองแต่กูเนี่ยไอ้สัตว์กูเห็นพฤติกรรมแม่งสุดจะทนว่ะเข้าใจป่ะ ไอ้เหี้ย เขาบอกอะไรนะก่อนจะไปว่าชาวบ้านเคยดูตัวเองว่า กูอย่างน้อยกูก็มั่นใจว่ากูนี่ไอ้เหี้ยไม่เหี้ยเท่ามันแล้วกัน <laughs> ไอสัตว์กูเหี้ยยังไม่ได้ถึง 10% ของมันเลยใช่ป่ะ แค่นี้นะไปนอนได้แล้วเหี้ยใช่ป่ะ ก็หวัดดีพี่ๆด้วยนะครับเราต้องลากันไปแล้วแล้วเจอกันใหม่นะ